สิ้นศิลปินตลกรุ่นครู ชาติชายจินดา หรือพ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊ก วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 15 นาฬิกา 52 นาที สิ้นศิลปินตลกรุ่นครู ชาติชายจินดา หรือพ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊ก เป็นการสูญเสียอีกครั้งของวงการตลกไทยกับการจากไปของศิลปินตลกรุ่นครู อย่างชาติชายจินดา หรือที่รู้จักกันในชื่อของพ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊ก โดยเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ทางเพจดาราภาพยนตร์ ได้เผยแพร่ข้อความระบุว่า เรื่องเศร้าคนบันเทิง สิ้นตลกคนดัง พ่อใหญ่สภาโจ๊ก เสียชีวิตแล้วด้วยมะเร็งลำไส้ สวดอภิธรรมที่วัดสายไหม ชาติชายจินดา หรือพ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊ก มีชื่อเล่นว่าแดง เจ้าของมุกผักบุ้งไฟแดง หลังจากที่ล้มป่วยหนักจากเส้นเลือดในสมองแตก แขนขาไม่มีแรงเข้ารับการรักษาตัวในห้อง ICU โรงพยาบาลแพทย์รังสิตเมื่อปี 2555 และสุขภาพก็ไม่แข็งแรงนับแต่นั้นมา ได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งลำไส้ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ในวัย 75 ปี พิธีสวดพระอภิธรรม ณ วัดสายไหม พิธีรดน้ำศพ เวลา 16 นาฬิกา โดยศิลปินตลกคนดัง เอเชิญยิ้ม โพสต์แจ้งข่าวการจากไปของพ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊ก ว่าวงการตลกดาวดับลาลับไปอีกดวงครับ พี่แดงบิ๊กโจ๊ก หรือพ่อใหญ่สภาโจ๊ก จากไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับสำหรับชาติชายจินดา ชื่อเล่นแดง หรือที่รู้จักในชื่อของพ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊กนั้น ถือเป็นศิลปินตลกรุ่นครู มีผลงานโดดเด่นในฐานะของนักแสดงเลียนแบบพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย อีกทั้งยังมีผลงานการแสดงในภาพยนตร์ เรื่องหมาแก่อันตราย ปี 2554 และผีหัวขาด 2 ปี 2547 อีกด้วย สภาโจ๊กเป็นรายการโทรทัศน์ของไทยที่ล้อเลียนรัฐสภา โดยนำคนที่หน้าตาคล้ายนักการเมืองไทย และนักพูดมาเปิดสภาในรายการ โดยเป็นสาระบันเทิงเสียดสีสังคม ตามบทบาทสมมุติ มีประธานสภาโจ๊ก และรัฐมนโท ฝ่ายแค้นเป็นหลัก ออกอากาศครั้งแรกเมื่อประมาณปี 2545 ทางสถานีโทรทัศน์ไอทีวี ขอย้อนรำลึกอาลัย และขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ